สวัสดีครับ ทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับ กับผมโกโก้พ่อมดน้อยนะครับสำหรับท่านใด ที่รอคอยโกโก้พ่อมดน้อยมาเล่าเรื่องมาขี้โม้ให้ฟังด้วยความยินดีนะครับ ส่วนท่านใดที่เลื่อนผ่านมาบังเอิญผ่านมาพอดี เป็นคลิปเรื่องเล่าสัพเพเหระนะครับ อาจจะไม่ถูกจริตตรงใจท่านท่านเลื่อนผ่านได้เลยนะครับ สำหรับท่านใดที่รอคอยผมวันนี้ผมจะมา เล่าให้ฟัง ที่ชื่อคลิปว่า ความตั้งใจ ความตั้งใจ ได้มากกว่าที่ตั้งใจ ความตั้งใจดีได้มากกว่าที่ตั้งใจ คลิปนี้เป็นเรื่องเล่าถึง พี่คนหนึ่งที่อยู่ภูเก็ต เพิ่นอยากขายบ้านหลังหนึ่งในหมู่บ้านเจ้าฟ้าธานี ผมไม่รู้จักภูเก็ตผมไม่เคยไป แต่พี่คนนี้รู้เขามีลูกน้องที่เคยทำงานในรีสอร์ทก่อนหน้านั้นเพิ่นมีรีสอร์ทพอสึนามิเกิดขึ้นปุ๊บ เพิ่นก็เลยขายรีสอร์ทนั้นกับคุณพ่อเพิ่นคุณแม่เพิ่นก็เสียเพราะสึนามิ ขายไป70ล้าน รีสอร์ทขายไป70ล้านเสร็จปุ๊บ ก็มาซื้อบ้านอยู่ก็ได้แต่งงานมีลูกสาวคนหนึ่งมีสามีเป็นคน แถบภาคใต้ แต่ก็ด้วยสามีค่อนข้างที่จะเกเรมีบ้านเล็กบ้านน้อยก็เลยอยู่กันไม่ค่อยเรียบร้อย ก็ได้หย่ากันพอหย่าร้างเสร็จก็อยากจะขายบ้านที่เป็นตัวปัญหา ผมไม่แน่ใจว่าเป็นบ้านที่ร่วมกันสร้างหรืออะไรต่างๆแต่พี่คนนี้ ก็อยากขาย ขายไม่ได้สักทีพอติดประกาศขายปุ๊บ โดยความเป็นจริงพ่อบ้านเพิ่นสามีเพิ่นนี่ก็มาเอาป้ายมาติดแขวนไว้ด้วยว่าใครซื้อมาปุ๊บจะฆ่าทิ้งจะอะไรต่างๆสารพัดคนก็ไม่กล้าซื้อด้วย แล้วก็จบกันแบบไม่ค่อยสวยงามเขาก็เหมือนว่าถูกของเขารู้สึกว่าพี่คนนี้ถูกของ พอถูกของเหมือนว่าทางภาคใต้เพิ่นก็จะมีครูบาอาจารย์ชื่อโต๊ะชื่ออะไรอะไรผมไม่ค่อยรู้เรื่องตรงนั้นแต่เขาเล่าให้ฟังแบบนี้มา ก็ถูกของภาคใต้ของแขกของอะไรเขาก็เจ็บป่วยเขามีลูกสาวคนเดียว ลูกสาวก็ค่อนข้างที่จะ มัธยมไปเรียนอยู่อินเดีย และตอนนี้กำลังเรียนทันตแพทย์อยู่โปแลนด์ก็ค่อนข้างจะเป็นคนที่มีฐานะ ทีนี้พี่คนนี้ จะขายบ้านแล้วก็รู้สึกว่าป่วยถูกของอะไรต่างๆลูกน้องเขาที่เป็นเด็กที่รีสอร์ทเป็นคนอุบลแล้วเด็กคนนี้ก็ได้รู้จักกลุ่มหนึ่งที่ทำงาน ในสายการบินในสนามบินอุบลซึ่งช่วงนั้นสนามบินอุบล ก็รู้จักผม ก็มาหาเยอะแต่ก็เป็นค่อนข้างที่จะเป็นทางโลกสัพเพเหระ ผมชอบที่จะทำนายดวงชะตาหรือ หรือที่จะดูช่วยในลักษณะชี้แนะว่ากรรมนี้คนนี้มีกรรมอะไร เปรียบเหมือนว่าโกโก้พ่อมดน้อยเนี่ยถ้าดวงชะตาคนเปรียบเหมือนแก้วน้ำนะครับ แก้วน้ำมันรั่วตรงไหนทำไมมันรั่วต้องอุด อย่างยกตัวอย่างง่ายๆนะครับเหมือนอย่างมีเหตุการณ์หนึ่งที่พระพุทธเจ้าตรัสถามพระอานนท์ว่าพระอานนท์ นายพรานคนหนึ่งเนี่ยถูกลูกศรยิงมาปุ๊บชึกเนี่ย แล้วนายพรานคนนั้นควรจะทำอย่างไร จะไปถามหาไหมว่าใครยิงฉันมา นายพรานผู้ฉลาดจะต้องทำอย่างไรรู้ไหมพระอานนท์นายพรานผู้ฉลาดก็ต้องรีบดึงออกซะ ไม่ต้องไปถามหรอกว่ามาจากไหนก็แค่ดึงออกนะครับ ผมก็จะบอก ในกลุ่มเมืองลับแลผมนะครับว่า ถ้าดวงชะตาคนเราเปรียบเหมือนผ้าสีขาวนะแล้วผ้ามันเปื้อนนะ ถ้ารู้เหตุและปัจจัยว่าผ้าเปื้อนมาจากตรงไหน ก็ซักออกแล้วเราก็จะได้เพ่งไปดูว่าสิ่งที่ทำให้เปื้อนนี่แหละมาจากคนนี้นะมาจากวิบากกรรมนี้ถ้ารู้ได้ก็ดี ถ้าไม่รู้ก็ซักซะเอาซักออกเหมือนแก้วน้ำมันรั่วมันรั่วตรงไหนทำไมมันติดขัดอันนี้คือดวงชะตาคนเรา แล้วพี่คนนี้น้องคน ลูกน้องเขาก็ได้ยินจากเพื่อน บินตรงมาหาโกโก้พ่อมดน้อยเลยนะยังผมไม่รู้จักไม่เคยคุยอะไรมาก่อน เขาบินมากับลูกสาวเขาก็นั่งก็เช่ารถที่สนามบิน ก็มาลงที่ เมืองลับแล แล้วก็ตกใจแล้วผมก็นั่งดูแล้วก็ทักว่า บอกพี่ตั้งใจมาเลยนะคะ พี่ไม่โทร พอพี่ได้ยินแล้วพี่ก็รู้เลยว่าพี่จะต้องมาพี่เหมือนว่า พี่หาบางสิ่งบางอย่างที่ช่วยแนะนำแก้ไข โอเค นั่งครับตั้งจิตตั้งใจแล้วก็นั่งดูปุ๊บปุ๊บปุ๊บ โอ้พลังงานมืดก็เยอะ มันมืดเหมือนสีเสื้อผมนี่แหละพลังงานมืดมันก็มืดเยอะอยู่นะ ก็เลยบอกว่าบ้านหลังนี้ค่อนข้างเป็นอาถรรพ์นะครับค่อนข้างที่จะมีอาถรรพ์บางอย่างหนึ่งแหละตัวบุคคลเขาก็ไม่ปล่อย ใช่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 เขาบอก แฟนพี่มันไม่ปล่อยหรอกเพราะว่าพอไปติดป้ายแขวนเขาก็เอาป้ายลงแล้วก็บอกว่าห้ามซื้อ เขาต้องการแค่ของบางอย่างในบ้านแล้วก็ส่วนแบ่งเล็กน้อยอาจสักประมาณล้านหนึ่งสมมุตินะครับ บ้านเพิ่นซื้อมาประมาณเท่าไหร่ 7-8 ล้านแต่จะขาย13 ล้าน ผ่านมาเป็น10 ปีราคาขึ้นอยู่แล้ว10 ปี ทีนี้ ไม่ให้เขาก็ได้อย่าเลิกกันไป แต่ก็โดนของอะไรมาบางสิ่งบางอย่าง มาทำให้ตัวเองเจ็บป่วย ไอเด็กคนนี้ที่เป็น เรียกว่าเป็นคนรับใช้เป็นผู้ช่วยเขาเนี่ย ก็พาไปแก้ไปถอดของนั่นนี่โน่นก็อ้างโกหกมดเท็จหลอกไป หมดเงินเป็นล้านเขาบอกพี่หมดเงินเป็นล้านในการไปแก้ของถอดของแต่ละที่หมดไป 50,000 30,000 เป็นแสนก็มีทำเยอะแล้วก็อยากจะขายบ้านด้วย เจ้านั้นมาก็บอกว่าต้องซินแสมาก็บอก 50,000 ทำนั่นทำนี่ ทำพระภูมิตรงนี้ทำพระพรหมเบ็ดเสร็จพี่หมดเป็นล้าน ทำมาอยู่มันเกือบ3 ปีแล้วนะคะแล้วก็เจ็บป่วยด้วย อู้เยอะ เยอะมากผมก็คิดในใจว่า ขนาดนั้นหมดเป็นล้านแล้วทำไมไม่ยอมแบ่งให้สามีนะ ก็เลยบอกว่าช่วยพี่หน่อย ช่วยยังไงล่ะครับผมก็นั่งอธิบายไปอย่างนี้ปึ๊บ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  จะทำอะไรก็ทำค่ะแล้วพี่ก็จะเชิญไปที่ภูเก็ตเลย ฮะ เชิญไปเลยแล้วก็ถ้าอาจารย์โก้ทำอะไรแบบไหนก็ทำเลยค่ะ ผมก็ทำอย่างนี้แหละ12ราศี บวงสรวง พี่ทำ แล้วแต่พี่นะผมแนะนำให้ฟังเฉยๆ เปรียบเหมือนถ้าเรามีสมุนไพรเราก็แค่แนะนำเฉยๆว่าสมุนไพรนี้ทำอย่างนี้สมุนไพรนี้ทำกินอย่างนี้แล้วแต่พี่จะกิน ทุกอย่างกายวาจาใจพร้อมพร้อมค่ะพี่หมดเป็นเยอะพี่หมดเป็นล้านโอเค ทำให้พี่ด้วยนะคะนี่ทำให้พี่นี่คนหนึ่ง ลูกสาวพี่ ชุดหนึ่ง คุณพ่อพี่ชุดหนึ่งแล้วก็เจ้าที่บ้านชุดหนึ่งอู้ ปกติเขาทำแค่12ราศีชุดเดียวก็พอไม่พี่จะทำ พี่อยากทำพี่รู้สึกพี่เอาอยากทำก็ทำพอทำเสร็จก็นัดวันแล้วเขาก็ ตีเข้ามาเลยขอเลขที่บัญชีค่ะโอเคเอาให้ไปปึ๊บปึ๊บปึ๊บ12 4ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ48นะไม่รู้แล้วก็แล้วแต่ว่าจะทำยังไงก็ได้ผมยังไงก็ได้ผมบอกอย่างนี้ ก็แล้วแต่พี่พอใจ ตีเข้ามา อ่ะ โอ้โหเยอะมากเยอะมาก ก็เลยจัดเครื่องไหว้อะไรให้เขาเรียบร้อยเสร็จปุ๊บ ผมต้องเตรียม1วันนะแล้ววันต่อมาทำแล้ววันที่3ผมจะบิน ไม่เคยนั่งเครื่องบินนะครับโกโก้เพราะมันไม่เคยนั่งเครื่องบินไปภูเก็ตเลย พอทำเสร็จ เพนก็ซื้อตั๋ว ทำอะไรปุ๊บผมก็บินไปลงที่ดอนเมืองเราก็ไหว้ให้เรียบร้อย ผมบอกพลังงานต่างๆนี่ผมทำไหว้เปิดโชคเปิดดวงเศรษฐีมานี่ไหว้ให้ตัวเองเพื่อเปิดทางถ้าการไหว้การสักการะเปรียบเหมือนการสะสมพลังงานบุญกองหนึ่งไว้ที่ให้เบื้องบนรับทราบว่าลูกนะถวายไว้ เวลาคนมาหาผมผมขอพรหรือทำอะไรให้เบื้องบนที่ผมถวายประจำอยู่แล้วก็จะฟุบเนรมิตให้ท่านฟุบให้ อย่างนั้นในเมืองลับแล ก็ได้บินไปเจอกันอยู่ดอนเมืองเสร็จปั๊บ แล้วก็บินต่อไปภูเก็ต ก่อนหน้านั้นผมก็ทักว่าพี่ ผมไม่รู้นะว่าบ้านหลังนี้เป็นอะไรแต่ว่าผมดูในนี้ว่า ทิศด้านหลังเนี่ยมันเหมือนเป็นแม่น้ำหรือคลองไหม แล้วบังเอิญเจ้าของดวงชะตานี้ก็เกิด19ปีมะโรง ก็อาจจะเป็นบริวารลูกหลานของปู่พญานาคตามที่ผมเชื่อผม บ้านที่นครปฐมเขาก็ติดคลองแล้วบ้านหมู่บ้านเจ้าฟ้าธานีเขาก็อ๋อใช่ เขาก็ซื้อที่เพิ่มขึ้นมาแล้วก็มีระเบียงริมน้ำข้างหลังบ้านก็เป็นคลอง พื้นปูอะไรต่างๆบอกสั่งมาจากนอกหมดทำนั่นนี่ตกแต่งใหม่หมดรีโนเวทใหม่หมดก็เลยค่อนข้างที่จะมีราคา ตั้งไว้เท่าไหร่ครับ13โอ้13เหรอแต่ผมดูว่าในนี้นะเลข13บวกกันมันไม่ดี15นะครับ แล้วไม่ได้ไกลเลยหน้าบ้านจะซื้อเป็นบ้านนายแพทย์คนหนึ่ง หน้าบ้านจะซื้อเอ้าใช่เหรอ แล้วไม่ได้แล้วจะไม่ได้เดือนนี้นะ ดูปุ๊บปุ๊บ น่าจะ ผมดูอีก2เดือนไม่เกิน2เดือน โอ้ไม่เกิน2เดือนโอ๊ยถ้าไม่เกิน2เดือนก็พอดีแหละเป็นเดือนเกิดพี่เขาบอกพี่เกิดเดือนมิถุนาอ้าวเหรอ พอได้ทำแล้วก็เชิญนะปุ๊บแต่ว่าไปเดินเข้าไปปุ๊บอ๋อนี่ก็ พระภูมินี่ก็พระพรหมนี่ก็สินแสมาบอกมาทำ หมดเยอะ แล้วเขาก็ป่วยด้วย ในวันที่สวดดับล้างเราต้องซักผ้าก่อนแล้วต้องสวดดับล้างเสร็จเราถึงจะสวดเปิดดวงได้อย่างคลิปที่แล้วถึงเช้าวันนี้ที่ผมทำคลิป อีกเจ้าหนึ่งที่ติดของอะไรมาที่ไม่ดีก็เปลี่ยนเหมือนกันชำระล้างในวันดับผมก็ได้สวดดับไปแล้ว พอดับปุ๊บเราก็ไปสวดเปิดดวงแล้วเพื่อนก็ถามว่า แล้วอาจารย์จะ ให้พี่ เอาเบอร์โทรติดให้ไหม ติดเอาติดยังไงครับก็ติดว่าติดต่อถ้าจะเข้าดูบ้านติดต่อเบอร์โทรนี้661นี้อ๋อไม่ต้องครับไม่ต้องถึงติดต่อผมมาผมก็ต้องติดต่อเพื่อนพี่ที่อยู่ภูเก็ตอยู่แล้วว่า ให้เขามาเปิดบ้าน ถ้าเขามาเปิดถ้าผมต้องโทรบอกอยู่แล้วผมไม่ได้ซีเรียสนะผมบอก ไม่พี่อยากจะช่วยเผื่อเขาติดต่อผ่านเบอร์นี้มาอาจารย์ก็จะได้เป็นค่าในหน้าไง 3% ผมก็วิ่งมาเปิดบ้านไม่ได้อยู่แล้วนะครับแต่ว่าผมเจตนาว่าจะช่วยนะ จะช่วยให้มีความสำเร็จนะครับ ส่วนเรื่องทางโลกในหน้าเรือต่างๆก็อยู่ที่พี่จะจัดสรรละกันนะ แต่ผมไม่ได้มาเป็นในหน้าขายของ ผมมาตามศรัทธา แล้วก็พาก็ทำอะไรเสร็จเรียบร้อยปุ๊บสวดปั๊บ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  แล้วก็พาไปขอพรที่ศาลหลักอยู่ในขณะที่สวดผมว่า ต้องไปศาลหลักเมือง ต้องเป็นศาลหลักเมืองเก่าของภูเก็ตไม่ใช่ที่ใหม่ตัวนี้ ไปปุ๊บก็ขับไปพอเสร็จก็ไป แล้วก็ไปถามคุณตาข้างทางว่าศาลหลักเมือง อยู่ตรงไหนที่เป็นเก่าๆคือที่ที่เก่าแก่ดั้งเดิมเขาก็ชี้ว่านี่อยู่ซอยนี้ ก็ถามอยู่ตรงนี้ปุ๊บก็เลี้ยวแค่อีกซอยหนึ่ง ก็เจอก็อุปมาได้ว่า ความสำเร็จนี่อยู่ที่คนใกล้ตัวก็คือคนที่ใกล้ศาล แล้วบ้านหลังนี้ก็คือคนใกล้ตัวคือคนที่ใกล้บ้าน ผ่านมาปุ๊บ ผ่านไปอีก2 เดือน3 เดือน เดือนที่4มีโทรศัพท์โทรมา อาจารย์ครับ เพิ่นบอกว่ายังไง แล้วผมถามว่าพี่ ผมรอคอยแค่ถามว่า พี่มีความสำเร็จหรือยัง อ๋อค่ะเรียบร้อยแล้วค่ะได้ตามบอกทุกอย่าง15 ล้านก็15 ล้าน ได้ในเดือนนั้นเลยอ๋อดีใจด้วยครับ ผมเป็นคนที่ไม่เคยโทรถามนะครับว่า ได้หรือยังเป็นยังไงทำให้ก็คือจบ แต่พี่ก็ให้ค่านายหน้า 3% ไปให้เพื่อนพี่นะเพราะว่าเป็นชื่อเขาติดอยู่ในป้าย แล้วคนมาซื้อก็อยู่หน้าบ้านจริงๆแบบดีก็ดีแต่ถ้าใส่ชื่อผมใส่เบอร์โทรผมเขาก็โทรหาเบอร์ผมอยู่แล้ว เพราะว่า จะเป็นคนที่อยู่หน้าบ้านแต่เพื่อนเพื่อนเนี่ยวิ่งป้ายไปตามซอยต่างๆเยอะแยะเยอะแยะเขาไม่โทรแต่คนโทรมาที่เบอร์ผมซึ่งอยู่หน้าบ้าน ผมว่าถ้าใส่ชื่อผมเขาต้องโทรหาผมอยู่แล้วนะครับแต่ว่าผมไม่สามารถวิ่งมาเปิดบ้านได้ก็ต้องอาศัย เบอร์โทรเพื่อนพี่นั่นแหละที่อยู่ในภูเก็ตนี้แล้วพี่เขาก็อยู่ที่นครปฐม เขาทิ้งบ้านตรงนี้ไว้ อ่ะก็ไม่เป็นไรผมก็ดีใจด้วยแล้วเขาบอกว่า มันเหมือนมีเรื่องบางอย่าง คือดูให้หน่อยว่าพี่ติดขัดอะไร ผมปุ๊บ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  เอ๊ะทำไมมันมีเคราะห์อยู่2 ครั้งนะครับแล้วค่อนข้างที่จะหนักเลยนะมันเป็นโชคใหญ่มาพร้อมเคราะห์ใหญ่เกี่ยวกับรถพาหนะหรือเปล่านะครับ ในดวงชะตาถ้าดวงชะตาคนเรามี10 เส้นเนี่ยของพี่มัน9ดำมันเหลืออีกเส้นนึงเขาก็ตกใจ อยู่ที่ทางไกลครั้งหนึ่งหรือเปล่าแล้วอีกอยู่ใกล้บ้านใช่พอขายเสร็จเพื่อนเขาที่เขาโทรหาเขาก็ได้ค่านายหน้าเขาก็แบ่งกัน ได้เท่าไหร่ก็ไม่รู้15 ล้านคูณ3เข้าไป ก็ค่อนข้างที่จะได้เยอะอยู่ แล้วเขาก็พากันไปเที่ยวที่วัดท่าซุงพอถอยรถไปเอาไปปาเจโร่ก็ขับไหว้พระไปโชคดีถอยยังไงไม่รู้ถอยชนต้นไม้ปั๊บข้างหลังท่อไอเสียงอขึ้นคึก ห้องเครื่องอะไรเกือบไฟไหม้รถก็คือ เขาขับยังไงไม่รู้เขาไม่ดูเขาบอกโทรมาปึ้งเลย ได้ให้รถลากแล้วก็นั่งเหมารถมาอีกคันนึง พอกลับมายังไม่ถึงอีก2 วัน ขับรถลูกสาวที่ไม่อยู่ที่ไปเรียนหนังสืออยู่โปแลนด์ทันตแพทย์เขา ขับมาปุ๊บขับทางตรงช้าๆ10 ล้อวิ่งมาแหกโค้งไงมาวู้จะวิ่งมาพุ่งชนเขาก็หลบลงข้างทางนิดหน่อยฟึบ ถ้าไม่หลบนะก็คือชนเหมือนเขาจะวิ่งมาชนเลย ผมก็บอกว่าผมไม่รู้นะ แต่ที่ผมไปทำให้เนี่ยแล้วพี่มีความสำเร็จ พี่ตั้งสัจจะอะไรไว้ไหมแล้วผมก็พาไปไหว้อยู่ ที่ศาลหลักเมือง แล้วผมก็กล่าวหลายๆอย่าง ถ้าส่งข่าวให้ผมทราบนิดนึงผมก็จะรู้ว่าถ้าทำได้แล้วนะก็ไปแก้ตรงนั้นนะตรงนี้นะผมไม่เคยพูดเรื่อง 3% หรือค่าในหน้าใดๆทั้งสิ้นแม้กระทั่งจะมาพูดกับผมผมก็ไม่โอเค ไม่โอเค อยากให้ก็ให้เลย อย่ามาพูดนะครับแต่ตั้งอะไรไว้ก็ต้องทำได้แบบเยอะมาเล่าสั้นๆว่าความตั้งใจแต่ว่าจิตใจเขาดีไหมผมบอกว่ามันเป็นครั้งแรกนะที่มาเจอกันแล้วคุณก็กล้าที่จะ เชื่อเรา เชื่อโกโก้พ่อมดน้อย ก็เพราะว่าความตั้งใจแล้วคุณก็ได้มากเกินไปถ้าบังเอิญความตั้งใจที่คุณ ตั้งใจมาหา แล้วบังเอิญเป็นคนที่ดีหน่อยหรือว่าจุดประกายคุณได้สำเร็จ คุณก็บังเอิญได้เพิ่มมาอีก เป็น15 ล้าน นะ มาถึงปุ๊บ อีกคุณแม่คนหนึ่ง บอกว่าเพิ่งเห็นคลิปแรก อยู่ไหนคะแม่จะมาหาแม่จะขายที่18 ล้านอู้เยอะมากอีกท่านหนึ่ง แม่เชื่อ แม่จะมาหาบินมาหาได้ไหมบินไปหาบินไปที่ไหนโอ้ขายที่เท่าไหร่ขายที่80 ล้าน80 ล้านผมบอก เยอะสุดกว่านี้ผมก็เคยทำมานะครับแต่ผมไม่เคยมาเปิดบุญออนไลน์แบบนี้ทุกคนที่มาหาผมเอง บางทีมาครั้งแรกอาจจะไม่ได้ไปเลยนะครับ อย่าเพิ่งเชื่อผมผมบอกแต่ผมมาเล่าด้วยความเป็นจริง ตั้งใจมาก็ตั้งใจได้แต่ได้เกินความตั้งใจ แล้วก็ใจมากเลยนะเด็ดมากเลยนะ แต่ก็ผิดสัจจะ ได้เงินมาโชคกับเคราะห์มันมักมาด้วยกันนะครับ แต่ไม่ได้หมายถึงว่าผมไม่ได้ทำอะไรนะแต่เขาผิดสัจจะแต่ดีแล้วที่ไม่เป็นอะไรทรัพย์สินเสียหายเราก็สามารถซื้อใหม่ได้แต่ถ้า10 ล้อมันขวางไปอีกทางหนึ่งล่ะ ผมเคยยกตัวอย่างว่าอย่าง หลายๆท่านก็คงอาจจะเคยดูข่าวเมื่อ 5-10 ปีก่อน อยู่ที่อุดรเจ้าของขายลอตเตอรี่แผงเต็มตู้ ขายไม่หมดเหลือประมาณสัก 300,000 ช่วงนั้นเป็นช่วงดำนาเกี่ยวข้าวเลยนะขายก็ขายไม่ดี ความเคราะห์ความโชคร้ายขายของไม่หมดเหลืออยู่ประมาณ 300,000 แต่ในนั้นกลายเป็นรางวัลที่1รางวัลข้างเคียงเบ็ดเสร็จเกือบ30 ล้าน เขาทำบุญเลี้ยงพระจ้างหมอลำมา 9 วัน 9 คืน ประมาณช่วงเดือนพฤศจิกา ถ้าผมจำผิดก็ต้องขอโทษนะครับ ก็คือพฤศจิกา แล้วหลังจากนั้นมาธันวา ตุลา ธันวา มกรา กุมภา 14 กุมภา สองพ่อบ้านแม่บ้านสามีภรรยาเพิ่นก็ขี่มอเตอร์ไซค์ไปจะไปกินข้าววันวาเลนไทน์ รถเฟอร์รารี่เศรษฐีเมืองลาวมาก็ชน ก็ตายทั้งสองคนเลยนะครับ มันเป็นอย่างนั้น มาเล่าให้ฟังว่าบางทีความตั้งใจอาจจะได้มากกว่าที่ตั้งใจก็ได้ ถ้าบังเอิญไปเจอบางอย่าง แต่ถ้าบังเอิญไปเจอตัวเงินตัวทองหรือตัวซวยอย่างผมนี่อาจจะเสียก็ได้นะครับ ผมไม่รู้นะ แต่ผมอยู่ในเมืองลับแล เท่านี้นะครับ ขอบคุณมากๆ สวัสดีครับ